โอ้ ประเทศไทยแม่งโคตรร้อน จะออกไปข้างนอกดีกว่านะ อืม เอาเขตสงวนห้าม ห้ามเสียงดัง แน่นอน เอา รถบ้านผมหายครับทำไงอะ ก็ไปตามหาสิโง่ เขียนเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ซับแนวกูเดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้
โอ้โห
เดี๋ยวนี้
เสียงใครก็ไม่รู้ โอ้โห อือหือเอลมีเกี่ยวอะไรด้วยวะ เจ็บ
ซับแนวกูด้วย
เออ เสียงใคร ไม
ซับแนวกูด้ว่ ย บอกว่าซับแนวกูด้วย
โอ้ไม่ ไม่ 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 โอ้ไม่ พระเจ้า อย่างนี้ไม่ดี โอ้พระเจ้า no
ซับแนวกูด้ว่
โอ้ไม
ย
ไม่
ซับแนวกูด้วย
ไม่ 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 ไม
เล่นโหดแล้วนะเว้ย
่ โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้แม่เจ้า โอ้เหนื่อย โอ้ โอ้ บ้าน รถบ้าน เอา มีเก้าอี้ตัวเดียว ของหายไปไหนหมด ฮะ
กูเอาไปเอง อย่าลืมซับแนวไม่งั้นพ้องต่าย
ไม